Maria Sharapova ไม่ผ่านการทดสอบยาเสพติด สาวสวย Maria Sharapova ประกาศเมื่อวันจันทร์ว่าเธอไม่ผ่านการทดสอบยาเสพติดที่ออสเตรเลียโอเพ่นในเดือนมกราคม ในงานแถลงข่าวที่ LOS Angeles เธอเผยว่าเมื่อวันที่ 2 มีนาคม เธอได้รับจดหมายจากสหพันธ์เทนนิสนานาชาติเกี่ยวกับผลการทดสอบยาเสพติด แต่เธอยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะถูกลงโทษอย่างไร ESPN รายงานว่า ITF ได้ยืนยันว่าเธอไม่ผ่านการทดสอบ และจะถูกระงับสิทธิการเข้าแข่งขันจนกว่าคดีจะสิ้นสุด มาเรียกล่าวว่า ฉันแสดงความรับผิดชอบและความเป็นมืออาชีพในอาชีพของฉันทุกวัน ฉันรู้ว่าตัวเองทำผิดพลาดมาก ฉันทำให้แฟนทุกคนผิดหวัง ฉันทำให้กีฬาของฉันผิดหวัง ฉันรู้ว่าฉันจะต้องเผชิญกับผลของการกระทำ แต่ฉันไม่ต้องการที่จะยุติอาชีพของฉันด้วยวิธีนี้ และฉันหวังว่าจะได้รับโอกาสให้กลับมาเล่นเกมนี้อีก ผู้ชนะแกรนด์สแลม 5 ครั้งกล่าวว่าเธอได้ใช้ยามิลโดรเนตหรือเมลโดเนียมมานาน 10 ปี เพื่อจัดการปัญหาทางสุขภาพ เมลโดเนียมเป็นยาลัดเวียที่ใช้ในรัสเซียและยุโรปตะวันออกในการรักษาสภาพของหัวใจ โดยเมลโดเนียมจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ยาชนิดนี้ถูกสั่งห้ามเพราะมันสามารถช่วยเพิ่มการดูดซึมออกซิเจนและเพิ่มความอดทน ยาชนิดนี้ไม่ได้ถูกประกาศให้เป็นสารต้องห้ามจนกระทั่งต้นปี 2016 มาเรียกล่าวว่าเมื่อหน่วยงานได้อีเมลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรายการยาต้องห้ามในเดือนธันวาคม เธอไม่ได้คลิกที่ลิงก์เพื่อดูว่ามีการปรับเพิ่มรายการอย่างไรบ้าง ขณะนี้ไนกี้ได้ระงับการเป็นสปอนเซอร์ให้กับเธอแล้ว คุณคิดว่าจะมีสปอนเซอร์รายอื่นที่จะทำตามไนกี้อีกหรือไม่ และมาเรียควรจะรับมืออย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ